อันนี้เด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเขาสู่วิธีแห่แล้วบัดนี้ แห่ดอกไม้เนาะธูปเทียนแล้วก็เงินเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าแห่หยังก่อนนะเอื้อย
แห่ยังแห่เสียนี่แห่นี่แหละแห่เพิ่นสิเวียนเทียนเพิ่นสิอันนี้
ฮะ โอ้แห่เวียนเทียนเนาะ
เออเพิ่นสิตบประทาย
แห่เวียนเทียนเด้อพี่น้องเพิ่นสิตบพระทายเนาะ แห่เวียนเทียนเพิ่นสิตบพระทายเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะเดี๋ยวแพรว่าสิพามาเบิ่งเนาะตบพระทายเนาะอยู่ทางฝั่งลาวเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดกันแบบนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากจะบอกว่างามขนาดเนาะงามหลาย นี่งามงามประเทศงามขนาดเนาะโอ้ นี่คือตบพระทายอยู่ทางฝั่งลาวเนาะแต่ว่าอยู่บ้านใกล้กันนี่แหละเพิ่นเฮ็ดงามขนาดเนาะก็สิมีญาติโยมหรือว่าญาติพี่น้องเนาะในอ่าในหมู่บ้านในชุมชนนี่แหละที่เพิ่นเข้ามาตบพระทายเนาะ โอ้จิแม่นงาม สิมีถ่ายรูปนำ แฮ่เฮ้ย
เอออีห่าเห็นกูไว้อะไร
<laughs> ไปใส่
กูสิย่างมาหามึงนี่แหละ
ตี ตัวปักแล้วบ่เฮ้ย
ปักแหละเลย
เอาไปเป็นนางแบบให้แน่สิถ่ายรูปนี่
เศร้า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 
ไปไป อันนี้ก็คือโมเนาะที่มาแต่ไทยฟอร์มกันกระแพว่าต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงแหบเนาะ งามเฮ้ยงาม ปุ่นก็สิมีลูกเด็กเด็กแดงเนาะ มาถ่ายรูปคู่กัน
มึงอะเด็ก
งาม <laughs> โอ้ว่าบ่ม่วนเฮ้ย
กูว่ามึงจะ
<laughs> ว่าลิ้นซื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องก็หยอกกันเนาะหมู่ผู้ นี่แหละเพิ่นก็สิมีดอกไม้เนาะป้าประดับประดาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ นี่ก็สิมีดอกไม้นี่งามขนาดเลยมาเฮ็ด บ่ฮู้ว่าผู้ใดในเฮ็ดแน่เนาะ ตอนที่ว่าอันนั้นหันเพว่าบ่ได้ลงมาเนาะตอนที่เขาอ่า ตบพระทายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่เห็นเนาะ เพราะว่าลงมาบ่ทัน <coughs> นี่เนาะอันนี้ก็คือกองหนึ่งอันนี้นะสิเป็นกองใหญ่อันนี้คือกองที่สอง โอ้ก็สิมีขานคมญาติโยมพุ่นนะมา <laughs> ปลูกได้บ่ก็กล้วยนี่
ฮะ เสียบใส่
ฮะ ปลูกได้บ่บัดนี้ บัดเดี๋ยวเอาไปปลูกได้บ่
ตัดออกแหละ
โอ้ อันนี้คือเพิ่นตัดยอดมันเนาะ ยอดก็กล้วยนี่พี่น้องเอ้ย ปลูกบ่ได้ตอนนี้หันเพิ่นตัดยอดมันเลยจะแม่นงามขนาดเนาะ เพิ่นคือสิเอาดอกไม้ดอกตอกมาประดับประดาให้มันสวยงามเนาะดอกไม้นี่ก็สีส่วนหลายก็สิมีแต่ของแท้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่นี่คือสิเป็นบ่แม่นของแท้ก็มีส่ำนี่แหละที่บ่แม่นของแท้เนาะ มันก็สิเบิ่งต่างโมเนาะก็สิงามเป็นพิเศษบ่แต่ว่างามแบบบ่ธรรมชาติเนาะแต่กายนั้นก็สิเป็นดอกพางเนาะหรือว่าดอก ที่ฝั่งไทยทางฝั่งไทยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าดอกหางนกยูงอิหยังหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะ นี่แหละ ดอกหางนกยูงเนาะ นี่เด้เพิ่นก็เอาดอกเอาแป้งมาโหยเนาะ พบ โอ้งามคักบัดนี้ นี่เนาะก็สิมีอ่า ญาติพี่น้องเนาะมาตุ่มมาโฮมกันเนาะในระหว่างโต๊ะผาท้ายก็สิมาหับบุญหับศีล อ่าก็สิอยู่หน้าอ่า โบสถ์เนาะทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าโบสถ์อยู่ประเทศลาวอาจสิเอิ้นว่าหอแจกหรือเปล่าเนาะเพราะว่าก็บ่ได้บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเอิ้นว่าแนวใด บ่แม่อันนั้นอยู่บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าอิหยังอันนี้
ซิม
ซิมบ่โอ้อยู่บ้านเฮาอยู่ทางฝั่งลาวเพิ่นสิเอิ้นว่าซิมเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าโบสถ์นี่แหละ นี่เนาะก็สิมีผู้สาวผู้บ่าวมา อ่า มาหดน้ำสงกรานต์เนาะ เนาะก็สิโห้ยแป้งมาเฮ้ยเอ็งโห้ยน้ำแน่เฮ้ยเกิดชนะสิได้สงามๆมาเอ็งโห้ยน้ำแน่ เห็นว่าเอ็งก็อยากโห้ยคือกันได้เฮ้ย โอ้ยเกิดชนะสิได้หอมๆมีคนหัดคนหอมเนาะ เอาสิขึ้นทั้งเทิงพุ่นเพิ่นว่า อันนั้นก็สิเป็นคันเงินเนาะ ก็สิมีเงินเนาะห่อหุ้มไว้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิเอากระแปงมาโห้ยเนาะตามประเพณีทางฝั่งลาว ขอถ่ายเสียลง YouTube
อืมอืม
อย่าลืมไปติดตามเด้อแม่เด้อ
อ่า
<laughs> ไปเบิ่งแน่เด้อ <laughs> เนาะ แน่ <laughs> หน้าจอโทรศัพท์เต็มไปด้วยข้าวแป้งพี่น้องเอ้ย <laughs> หมูเอากระแป้งมาโปะ เนาะก็สิมีญาติพี่น้องเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าผู้อู้แม่อู้เนาะเพิ่นมาตุ่มมาโฮมกันเนาะเอาบุญเอาศีล นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิเต็มไปเบิดเนาะ
มาเขาบ่ได้
มาตั้งแต่วันที่สิบพุ่น
มาแต่ก่อน
มาก่อนบ่เจ้า
มาได้อาทิตย์มาวันที่วันที่สี่ที่ห้า
โอ้มาในอาทิตย์แล้วเนาะอันนี้เอื้อยเพิ่นก็มาจากทางฝั่งไทยเนาะ นี่แหละพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละญาติพี่น้องเนาะเพิ่นมาตบมาโฮมกัน ก็สิเต็มลายอยู่ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะ ในเนื่องในวันสงกรานต์ ท่านได้แห่บ่นี่เนาะ โอ้อันนี้คือถาแห่บ่นี่ โอ้เพิ่นถาแห่เนาะแห่จักโมงแหละสี่โมงบ่
ที่สี่เลย
โอ้สามโมงป้ายสิสี่โมงเนาะ สี่โมงเลยเด้นี่ โดยสี่โมงเนี่ยจะรอยเพิ่นก็สิแห่เด้ สี่โมงแปดนาที ใกล้สิได้เวลาแห่เลยเด้นี่เนาะ แห่มาคบกันพี่น้องเอ้ยมา <laughs> มากับมาเอาบุญเอาศีลนำกันนะบัดนี้มากับมาเอาบุญเอาศีลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วก็เต็มเลยนี่ มีทั้งม้าทั้งคนเนาะเต่าโฮมกัน เนื่องในบุญเนาะก็สิมีอ่าญาติพี่น้องหรือว่า ผู้คนในหมู่บ้านเนาะบ้านไกลเฮือนเคียงเนาะก็สิมาร่วมบุญร่วมศีลเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิมีการทอดต้นเนาะทอดต้นก็คือแบบว่าทางฝั่งลาวเพิ่นสิเอาแบบว่าตั้งต้นเนาะตั้งแบบว่าง่ายคือตั้งกองบุญนี่แหละ และก็สิเอาแบบว่าอ่ามีคนมาบูบุญมาบูศีลนำแล้วก็สิเอามาถวายเอามา เอามาทอดต้นเนาะให้อ่าครูบาอาจารย์อยู่ในวัดในว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเด้อจ้าเนาะเดี๋ยวสิแพรว่าสิให้เบิ่งใหม่เด้อเนาะ อันนี้ก็คือสถานที่แบบรอบๆเนาะ ในวัดว่าอารามก็สิมีหมักม่วงพี่น้องเอ้ยหมักม่วงงามๆพี่ ดกขนาดเลย เอ๊ะ กินแน่ขนมน่ะกินน้ำแน่ กินได้บ่
เดี๋ยวผู้บ่าวจะสิมาตอนนั้นผู้ล้างสุกะ
บ่ เพิ่งไปได้จะสิเมื่อเอ่ยบ่ได้เมื่อบ่
คนละเจ็ดเดือน
อ๋อสิขึ้นไทยสิ้นเดือนบ่ โอ้ โอ้ยจะแม่นจะแม่นจะแม่นใจดีเนาะ ขอขนมก็ให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เนาะ
จำบ่ได้พา
เออนี่ก็คือวิธีแห่ต้นเนาะพี่แม่น้อง อ้าว ไปไปโอ้ พูด มีเสียงแค้นยาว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  ผู้ใดได้โทรมา อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องที่อยู่ในวัดเนาะแต่ว่าบ่แม่นวัดบ้านของแพรวาเด้อเนาะเป็นวัดที่อยู่ไกลเคียงกันเนาะ วัดบ้านไกลเฮือนเคียงเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแพรวามาร่วมบุญอ่า ร่วมบุญร่วมกุศลนำเพิ่นเนาะ นี่แหละ นี่แหละก็สิเป็นภาพบรรยากาศเนาะ นี่ หรือว่าเว้าง่ายคือวัดบ้านพังทานใหญ่เนาะ วัดบ้านพังทานใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่แหละก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ก็สิมีผู้สาวสำหน่อยเดี๋ยวสิไปหาถ่ายรูปผู้สาวก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้สาวนั่งถ่าหยังล่ะบัดนี้ ฮะ นั่งถ่าแห่บ่
อย่าเฮ็ด
อืม
อย่าสู่ให้เห็นตอน
<laughs> ผู้สาวก็มีแต่ผู้งามๆผู้สาวบ้านนี่มีแต่ผู้งามๆอีหลีเด้อเอามานั่งเลี้ยงกันเบิ่งหันกูสิตายรูปให้ นี่นะทุกคนเนาะ เพิ่นก็นั่งท่าแห่
โอ้ยเสี่ยวน้องยาสุดท้ายเลย
เอ๊ะ เงียบละบาดนี่ อันนี้เด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเขาสู่วิธีแห่แล้วบัดนี้ แห่ดอกไม้เนาะธูปเทียนแล้วก็เงินเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าแห่หยังก่อนนะเอื้อย
แห่ยังแห่เสียนี่แห่นี่แหละแห่เพิ่นสิเวียนเทียนเพิ่นสิอันนี้
ฮะ โอ้แห่เวียนเทียนเนาะ
เออเพิ่นสิตบประทาย
แห่เวียนเทียนเด้อพี่น้องเพิ่นสิตบพระทายเนาะ แห่เวียนเทียนเพิ่นสิตบพระทายเด้อพี่น้องเนาะ ห้าพันกีบพี่น้องของแพรวาก็คือสิบบาทนั่นเองเนาะ นี่ก็สิมี วัยรุ่นหนุ่มสาวเนาะหรือว่าผู้แม่อู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะพ่อตู้เนาะพากันมารวมแห่เพื่อเพิ่นสิ เฮ็ดวิธีแบบเวียนเทียนคล้ายๆเป็นวิธีแบบเวียนเทียนนี่แหละแต่อันนี้อยู่บ้านคือทางฝั่งลาวเพิ่นสิเอิ้นว่าโต๊ะพาท้ายเนาะ หรือว่าทอดต้นอิหยังต่างๆนานาก็สิเป็นวิธีเดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละหมู่บ้านก็สิบ่คือกันเลยเนาะแพรวาก็สิบอกไว้ก่อนเด้อจ้ะแต่ละหมู่บ้านก็บ่คือกันเด้อ ของเจ้าก็มีถูกซะด้านหลัง เขาเอาหยังเลยแม่ใหญ่เขาเอาถูกบ่
สู้อยู่ไหน
ใส่เลยถูก
จักไปมีอะไรยาง
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพอถึงสามหอบเพิ่นก็สิให้มาปักธูปเทียนเนาะ หรือว่าเงินที่เฮาได้พากันแห่เนาะ เอามาปักไว้ในพระธาตุเนาะในกองพระธาตุเด้อพี่น้องอันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะทางบ้านเพิ่นก็สิเฮ็ดกันแบบนี้เด้อนี่เนาะก็สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อนี่ถือเป็นช่วง เทศกาลสงกรานต์เนาะปีใหม่ลาวพี่น้องก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ทางฝั่งลาวเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็สิเขาไปฟังเทศน์มันในนอกหรือว่าไปฟังอ่าไปรับรับรับ ไปรับศีล รับพรเนอะ จากอ่าครูบาอาจารย์ หรือว่าไปรับศีลรับพรจากครูบาอาจารย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ นี่เลย พี่น้องก็สิเป็นภาพบรรยากาศด้านหลังของแพรวาเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้แห่เด้อนี่ก็คือวิอ่าเป็นประเพณีเป็นประเพณีอีกแบบหนึ่งเนาะทางฝั่งลาวเนาะก็คือเป็นประเพณีตบพระทายนั่นเองตบพระทายก็คือแบบว่าอ่า อันนี้เนาะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเนาะที่แพรวาได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่เสียงแหบเสียงแหบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อยู่บ้านนั้นคือเฮากินน้ำเย็นกันตลอดเลยถ้าบ่กินน้ำเย็นบ่ได้อากาศมันร้อนแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย แพรว่าเป็นคนหนึ่งที่บ่ค่อยมากินน้ำเย็นเนาะถ้ากินน้ำเย็นก็เสียงก็สิเป็นแบบนี้แหละเสียงก็สิแหบเด้อพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะผิดพลาดประการใดแพรว่าก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ อี พี นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ